สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า วันนี้แม่เพรียว ชาแนล มาเบิ่งยายตัดใบกล้วยนะคะ เพราะว่าอียายเรามาขอซื้อใบกล้วยนำแม่เพียวค่ะ กล้องสั่นนิดนึงเด้อแม่เพียวย่างเด้อนี่ มาติดตามต่อเลยค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะนี่ ที่บ้านแม่เพียวนะคะ กล้องอยากสั่นนิดนึงนะคะ สั่นป้านี่เบิ่งควายเมื่อวานแหละ ที่เลี้ยงควายเมื่อวานนะกล้องสั่นเพราะว่าอย่าง แม่เพียวต้องย่างไวค่ะ เพราะว่าไอ้ควายมันย่างเป็นกิโล2 กิโลค่ะ มันไม่หยุดกินหญ้าเลยก็ต้องเดินตามควายค่ะ มันก็เลยสั่น ยอมแล้วแม่เพียวเปิดดู คลิปเจ้าของนะ ตอนที่ยังไม่ลงแม่เพียวก็เหนื่อยใจเพราะว่า สั่นเบิ่งบ่ได้เลยค่ะ แต่กับแม่เพียวก็จำเป็นต้องเอาลงเพราะว่า อุตส่าห์ไปเบิ่งควายทั้งพุ่นแล้ว เป็นแบบนั้นโอ้เสียความรู้สึก นี่นะคะ บรรยากาศรอบรอบรอบบ้านแม่เพียวนะคะนี่ นี่นะคะนี่ บรรยากาศค่ะ โอ้ฝนตกเมื่อวานเลยค่ะนี่เมื่อวานเมื่อซืนนี่น้ำยังเต็มนาอยู่เลย ตกแห้งอยู่เนาะยายท้องเจ้าตกแห้งอยู่ค่ะฝน
กันหมด
เมื่อวานนี่แหละ นี่ค่ะฝนตกเมื่อวาน ตกแห้ง พอเข่าละ ลมจนสิครึ่ง ยังมีน้ำอยู่เลยนี่ไม่ได้เป่งน้ำออกเลยเดี๋ยวนี้เด้อ เออนี่น้ำ
บ่เป็นบ่ได้ มันล่ม
อืม
เม็ดเม็ดสองอันก็เป็นเม็ดเลย
ปุยเด้ปุยหิเนี่ยเด้หอยเนี่ยนะ เสมอเร็บ เขาหกได้ไหนเนาะยายเนาะ
นี่เอาดิโปะตาเงียนเออ
อืม
เบิ่งสิล่ะ
เออ เข้างามโพดค่ะ จนลม ฮะ เออ เพิ่งพุ่นกับเข้าล่มหมดเลยค่ะพุ่นล่มหมดพุ่นก็ได้ อ๋อเปรียดละมีมึงตกกับไอ้เนาะวีใหญ่เนาะ
นี่จะวิ่งใหญ่ๆเลย
ไม่เจอกระดูนใช่ไหมน่ะ
เออ วิ่งใช่ไหม เจอ ประมาณ 5-6 วันสิ
โอ้
ก็ประมาณก็ประเย็ดช่อ
เออเลือดนะให้กระโทษจะไม่เลยนะ
เย็ดช่อจะไปอะไรปัดดึงอ่อน
เออเออ เจ๊บะโชว์ให้แน่
ดังอัตวี
วีมาฮะ
วีสทวี
เออเออเออ
ดังอ่ะ ติ๊ก ยายุล่ะ
ดังนะดังนะ ยุสิเบยไม่เหรอวะ
หูติ๊ก
เอออะไรยุงามๆอยู่ละแม่นๆอยู่ละ
เอออีรานเชิงชู
เออดังนะ
เออ นี่แหละ
ยายเรามาขอซื้อใบกล้วยค่ะมันนี่หันเราสิเอาไป
ห่อ
ห่อหน่อไม้ให้ยายฮะมกหน่อไม้บ่
เออ
ให้กระต้มบ่
ห่อข้าวต้มในมกน้ำไม้แน่
อืม ใบตองก็บ่อยากมีแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
<coughs> เพิ่นมาขอซื้อ20 บาทกับแม่เพียวนะ ใบตองก็บ่ค่อยอยากมีแล้วค่ะเพราะว่าไอ้ มันอยากนั่นมันล่มแล้วมันจะขาดอย่างหยัง
โชคดี ให้ควายกินไปซะ
เอองัวสยง
ว่าบุตรติดไปชาวหมู
งัวสยงจนหมดเลย
เออ
มากกล้วยกะบ่มให้งัวบูขนาดได้หิเด้
นี่นะ
บ่มให้งัวกิน
แต่จมระวัดไม่ไหว
เอาเบอร์ว่าแต่
บักซี่
เออ
ปัดเพ่งอ่อนพระ
มึงกล้วยแม่เพียวนี่ค่ะ กล้วยนะคะมึงนี่ พอมันแก่ๆแล้วก็เอาลงมาบ่มค่ะมาบ่มแล้วก็บ่มแจกหมู่แล้วก็ให้งัวกินพร้อม งัวมากิน
โอ้
อันนี้ก็เป็นหญ้า ไหนนะคะนี่ หญ้าไหนที่แม่เพียวปลูกให้วัวนะคะนี่ขึ้นแล้วนี่ หญ้าไหนหญ้าไหน กล้วยกับบ่มให้งัว มันออกลายเด้ เพราะว่ากล้วยปะทะกล้วยไม่มีที่จำหน่าย ช่วงนี้กล้วยเยอะก็เลยบ่มแจกเพื่อนบ้านแล้วก็ให้งัวกินค่ะงัวมักกินหมักกล้วยสุก
มาแห้งมัก
เออ ยายนี่ก็มาแต่กุสมานบ้านเฮาพุ่นละพี่น้องแม่เพียวนี่ละยายก็เด้ บ่ได้มาจากไสดอกค่ะยายก็เด้ แถวนี้น่ะคือแบบใบมันงามจังเนาะเนาะยายเนาะ
เออ
มองอื่นหัน อยากอันนั้นอยากแตกหลาย เจ้าคือบ่เอาเกี่ยวเกี่ยวเลย มันอยากแตกเนาะ
ซื้อพี่ไม่ได้บอกว่าซื้อมะพร้าวนี่นะเมื่อกี้
ซื้อน้ำพายน้ำยายอันนั้นบ่
เออ
ยายกวนบ่
เออ
นี่นะคะ เพิ่นก็สิตัดกอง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 ไว้ค่ะ ใส่กระสอบเอาตอนเช้ามันก็อยากแตกจังหน่อยค่ะเพราะว่ามันกรอบ มันกรอบตอนเช้าค่ะ
น้ำมาก
น้ำหมอกถึกต้องใส่ๆไปใส่ๆบัดลาไปสิเฮ็ดเวียกใส่ๆ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่นะคะนี่นะคะที่เรา ตัดไว้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวจะใส่กระสอบอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ปีกล้วยนะคะนี่เบิกปีกล้วยไม่เพียวนี่ ปีกล้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่ล่มกันเหลืองอารามเต็มท้องทุ่งเลยค่ะข้าวเป็นสีทองเลยข้าว อันนี้ก็กล้วยเป็นเครือเครือเด้อนี่ใส่ สะท้อนแสงนี่นะคะ กล้วยนะคะ นี่กล้วย กล้วยจากกล้วย สะท้อนแสงแดดมันกำลังส่อง กล้วยออกลายอยู่ค่ะรอบนี้นะ นี่ก็กล้วยจากกล้วย กล้วย อันนี้ก็กล้วยนะคะ อันนี้ก็กล้วยจ้าอันนี้ก็กล้วยนี่ก็ได้ มีแต่ของกล้วยกล้วยทั้งนั้นเลย กล้วย กล้วย นี่ก็กล้วยนะคะ นี่ก็ได้ กล้วยนี่ อันนี้ก็ข้าวค่ะข้าวท้องทุ่งเป็นสีทอง นี่นะคะ เป็นสีทอง อันนี้บริเวณรอบๆบ้านแม่เพียวนะคะ อันนี้เป็นดินที่ถมไว้ว่าจะว่าปลูกบ้านค่ะ ให้น้องแพมค่ะ แต่ยังบ่ทันมีเงิน นี่นะคะ ท้องฟ้าก็ออกไปนั่นคือเห็ดสีออกนี่ นี่นะคะ เป็นยางนิดหนึ่งเด้อ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ แม่เพียวก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เห็นยายเพิ่นมาขอใบตอง20 บาทค่ะ แม่เพียวพอได้ตังค์ซื้อขนมแล้ว พอได้เงินซื้ออีกน้ำปลาแดกตำมะฮุ่งแล้ว